กลับมาช่วงนี้นะคะเรามาดูประเด็นที่ทีมข่าวเช้านี้ที่หมอชิดของเราเกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องกับปฏิบัติการไล่ล่านักค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ก็คือนายพันศักดิ์หรือเสนเตบสันนั่นเองค่ะซึ่งเคยก่อคดีมาอย่างโชคโชนทั้งฆาตกรรมแล้วหนีรวมถึงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคยแหกคุกออกมาด้วยล่าสุดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามก็เปิดปฏิบัติการปิดล้อมไล่ล่านายพันศักดิ์อีกครั้งหนึ่งแต่เจ้าตัวนั้นไม่ยอมจำนนพยายามที่จะขับรถกระบะฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่นำมาสู่การยิงปะทะกันอย่างดุเดือดนานถึงกว่า ห้า นาทีนะคะซึ่งช่างภาพของเช้านี้ที่หมอชิดก็ยังคงเกาะติดกับปฏิบัติการนี้และสามารถจับภาพวินาทีสำคัญนี้เอาไว้ได้ไปดูกันเลยค่ะ
เป้าหมายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรซ้ายมือ
มานี่มานี่
จอด จอดเลยจอดเลย รถกระบะ ไปเลยตามผม
ไปเลย ไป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 ตามแผนตามแผน ออกแล้วออกแล้วกระบะออกแล้ว
นี่เป็นการเปิดฉากปะทะกันระหว่างตำรวจกองปราบปรามกับผู้ต้องหาคนสำคัญซึ่งจะเห็นว่าช่างภาพของเราเกาะติดปฏิบัติการนี้ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ขณะที่เข้าปิดล้อมบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลท่าเรืออำเภอท่าแพจังหวัดสตูลค่ะหลังมีเบาะแสว่านายพันศักดิ์หรือเสนเตบสันอายุ สี่สิบ ปีผู้ต้องหารายสำคัญในคดียาเสพติดพัวพันคดีฆ่าโหดหลายคดีและเคยแหกคุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลบหนีมากบดานอยู่ที่นี่ค่ะซึ่งทันทีที่รู้ตัวว่าถูกปิดล้อมนายพันศักดิ์ก็ขับรถกระบะหลบหนีโดยยิงปืนใส่เพื่อเปิดทางและเปิดฉากการปะทะกันโดยมีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวซึ่งทางตำรวจเองก็ระดมยิงล้อรถเพื่อสกัดจับกุมค่ะ ผู้ต้องหาก็ยังไม่ยอมจำนนค่ะคุณผู้ชมทิ้งรถกระบะคันนี้นะคะแล้วก็วิ่งหลบหนีต่อเข้าไปในสวนปาล์มของชาวบ้านตำรวจนำกำลังไล่ล่าอย่างต่อเนื่องและเกิดการปะทะกันนานกว่า ห้า นาทีซึ่งในที่สุดคนร้ายก็จนมุมค่ะตำรวจก็สามารถยิงคนร้ายได้ขณะที่พยายามขี่จักรยานยนต์หลบหนีค่ะ
กุญแจมือกุญแจมือกุญแจมือใจใจมือ เอามันนอนลงได้ได้ได้เอามันนอนลง พอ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  เรียกคนออกมาคนในบ้านนะเรียกออกมาเลยยศบอกให้ออกมาหน่อยไหวไหมมันไหวไหมเนี่ยมันโดนยิงตรงไหน อ๋อถ้าไม่โดนไม่เป็นไรระวังนะไอ้นี่เชิงสูงนะ
ที่สุดนายพันศักดิ์หรือเสนเตบสันก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาและก็ศีรษะนะคะตำรวจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะเข้าเคลียร์พื้นที่ค่ะระหว่างการปะทะกันนั้นเจ้าหน้าที่พบรอยกระสุนปืนสองนัดที่รถของตำรวจส่วนรถกระบะของผู้ต้องหาพบปืน เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนส่วนปืนพกสั้นขนาด เก้ามิลลิเมตรที่คนร้ายใช้ยิงต่อสู้กับตำรวจนั้นถูกทิ้งเอาไว้ภายในสวนปาล์มค่ะ
ย้ำย้ำคนที่อยู่ภายในบ้านให้ออกมา มีนักการเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ
นี่ไม่ใช่การปิดล้อมไล่ล่าผู้ต้องหาคนสำคัญรายนี้เป็นครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวกันไปแล้วก็คือตำรวจได้ติดตามความเคลื่อนไหวของคนร้ายอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาได้นำกำลังปิดล้อมไล่ล่าทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศเพื่อจับตัวนายพันศักดิ์หลังพบกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลซึ่งครั้งนั้นใช้เฮลิคอปเตอร์บินวนกดดันให้ผู้ต้องหาออกมามอบตัวแต่ผู้ต้องหาก็ไหวตัวทันหลบหนีไปก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะเข้าค้นเพียงไม่กี่นาทีค่ะเนื่องจากได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้รอบบ้านเพื่อดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผู้ต้องหานี่เราตามมานานแล้วคราวที่แล้วเราตามแล้วก็ เขาไหวตัวทันนะไหวตัวทันอาจจะเห็นเรามาไกลๆแล้วก็ไหวตัวทันเขาหนีไปได้สืบสวนหาตัวตลอด จนกระทั่งรู้แน่ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ร่วมกันกับตำรวจ ภูธรจังหวัดสตูล ตำรวจท่าแพนะแล้วก็กำลังของกองปราบเรา เข้าตรวจค้นขอหมายค้นเรียบร้อยมาถึง เอ่อเขาก็ ขับรถหลบหนีเลยพอเห็นเห็นแปลกๆมาปั๊บก็ขับรถหนีแล้วก็ยิงฝ่าวงตำรวจออกไป ครับ ตำรวจก็ยิงล้อแตกยางแตก โดนขาเขาหน่อยนึงแล้วก็เขาวิ่งมาหลบหนีมาทางนี้ก็หาปืนเจอเลยกระบอกนึงส่วนในรถรู้สึกจะเป็น เอ็ม สิบหก นะกระบอกนึง ก็ถือว่าอันตรายคนนี้
เสนเต็บสันนั้นเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ของภาคใต้นะคะเคยถูกจับในคดีจำหน่ายยาบ้าและสามารถหนีขณะที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปฟังการพิจารณาคดีที่ศาลจังหวัดสตูลเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมา เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ร่วมกับตำรวจนอกราชการใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงนายภูมิอินตาสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ก่อเหตุฝ่าด่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและใช้ปืนอาก้ายิงนายชัยวัฒน์กิจการนาสารวัตรกำนันตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลจนได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้ยังพัวพันคดีฆ่าคนตายที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและยังมีฆาตกรรมนะคะที่อำเภอหาดใหญ่อีกหลายคดีอีกด้วยค่ะซึ่งการจับกุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากผู้ต้องหารายสำคัญที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวมาโดยตลอดค่ะ